วัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะ หนูอ่ะไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้ว แต่วันนี้หนูจะมาทำ bubble gum
อ๋อ
นั่นเอง
มันคืออะไรนะคะ
มันคือเยลลี่ที่ทำเอง
อ๋อโอเค
ใช้ได้ที่
ซื้อมาจากไหนคะเนี่ยมันคือขนมเหรอคะหรือคืออะไรอะลูก
เซ มันคือขนมนี่ด้านหลังเขามีวิธีบอกอยู่
อ๋อ
มันซื้อได้
ไหนขอดูด้านหน้าหน่อย
มันซื้อมาจากเซเว่นหรือเดลิเวอรี่ค่ะ
โอ้โห ไหนไหนอ่ะด้านหน้านะคะทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
มันไม่มีลายเก่า
DIY
ทุกคนมันไม่
My Gummy
ทุกคนไม่มีลายเก่าที่เป็นรูปปลาทะเลอ่ะที่เป็นรูปปลาทะเลอ่ะมันไม่มี
อ๋อ ไม่มีเหรอคะอันนี้เป็นวิธีทำให้ใช่ไหมคะ
มันมีแต่ลายรถ มีแต่ลายรถ
เดี๋ยวคุณจะทำให้ดูให้เพื่อนๆดูใช่ไหมคะ
คราวนี้หนูจะทำเองหนูจะไม่ให้แม่ช่วย
โอเค
โอเคเดี๋ยวเรามาแกะ
อ่ะ แกะกล่องเลยเนาะ
ทุกคนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
อ่า
แต่ไม่เป็นไรแล้วก็ไม่ได้ใช้ของอยู่แล้ว
ไม่เป็นไร ค่ะ โอเค
ทำไมคำนี้มาเป็น
อันนี้มันกินได้หรือเปล่าคะองุ่น
กินได้หนูเคยกิน
อ๋อมีเซเว่นมีขายไหม
มีเดลิเวอรี่ด้วย
มี ข้างในแกะออกมาแล้วจะมีเป็นแบบ นี
อันนี้ก็จะมีถุงให้
้ อ๋อจะมีผงเยลลี่ให้ไหนมี
อันนี้หนูขอแม่รีวิวเอง
ค่ะมีอะไรบ้างคะไหนดูข้างในที่มีอะไรบ้างลูก
ก็จะข้างในเดี๋ยวเรามาแกะอันนี้กันก่อน
ค่ะ แกะถุงแรกนะคะ
ก็ มันมีกระจายจะคอยให้ใช้กระจายแต่เราไม่ใช้เพราะเราจะไม่ใช้ขนม
ค่ะ อ๋อ
แกะไปเลย
แกะไปเลยพอแกะออกมาแล้วจะเป็นแบบ
นี่
นี
มีช้อนมีถุงให้
้ ค่ะ
แล้วก็มีเป็นที่ตกแต่งให้ด้วย
อ๋อโอเคค่ะ
เอาวางไว้
ค่ะ
นี่คือวัตถุดิบที่
อ่า
คนจำได้ไหม
ค่ะ
ไปมีคู่มืออยู่หลังกล้อง
เออ
เอาคู่มือ
ดูคู่มือเอาคู่มือมาไว้ด้วย เดี๋ยวหนูจะดูคู่มือ
อุ้ย มันแตกแน่นอน
<laughs> แตกแน่นอน
เอ้ยคู่มือแตกแป๊บนึง
แป๊บนึง
ขอแกะถุงออกก่อนจะเอาตะแกรงมาตัดดีกว่า
ค่ะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเอาวางไว้ เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมอยู่นะคะ
โอเคแกะได้แล้ว
แกะได้แล้ว
นี่จ้ะ
ค่ะคุณจะทำตามวิธีนี้
เอา ให้เราเอาอันนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
วางไว้ตรงนี้
วางไว้ ค่ะเป็นพิมพ์เหรอคะ
เอาไว้ไว้นี้ด้วยใช่
อันนี้เป็นแม่พิมพ์เหรอคะ
แล้วก็
อ๋อ
ให้ตัดมันต้องตัด
ต้องตัดเหรอคะเดี๋ยวเอาอุ่นไปเอากรรไกรก่อนใช่ไหมค่ะ
ใช่ไหมทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ไปเอากรรไกรมากันแล้วแล้วก็เปลี่ยนจานเป็นใบใหญ่
ค่ะ
เราตัดกันเลย
อืม
ตัดยากมาก
ตัดยากมาก
วิ
อ๋อ ตัดด้านข้างเหรอเขาจะมีเขาบอกให้ตัดเหรอคะลูก
นี่เห็นไหม
อ๋อโอเค อันนี้นะคะคู่มือเขาบอกให้ตัดนะ <laughs> ระวังค่ะเด็กๆใช้กรรไกรต้องระวังใช่ไหมคะ
แต่หนูใช้ของแล้ว
ต่างๆแล้วองุ่นใช้เก่งแล้ว ระวังค่ะ
ไม่ออก
ไม่ออก ระวังมือนะคะ โอ้ใช่แล้ว แล้วยังไงต่อ
นี่แต่เราเป็นอย่างนี้อันนี้นะเขาให้ทำอะไรให้ตัดถุงเหรอหรืออันนี้มันเขาให้ทำอะไร
ตัดถุงสีแดงทีนี้
ให้ตัดถุงสีแดง เอาอุ้ย
ตัดเยอะไปแล้วป่ะลูกแล้วก็ให้เอาน้ำใส่ใช่ไหม
ใช่ ให้ตัดน้ำใส่
ให้ตัก
แล้วเขาให้เทน้ำลงไป
ให้เทน้ำไปลงไปเลย ทำไงดี ตักใส่ก่อน
เฮ้ย
อันนี้
ก็ไม่ได้ต้อง
เอาวางไว้เปล่า
ยาก
อย่าเทเลย
เทไม่ได้แม่มันถุงมันเยอะเดี๋ยวมันล้น
เอาเหรอคะ
โคตรยังไงเนี่ยเอาช้อนเอาช้อนไหน
<laughs>
ขออนุญาตไปเอาช้อนอันใหม่ก่อน
ทำไมอะคะ
มันใหญ่เกินไป
อ๋อ
ทุกคนดูใช้นะ
ตักน้ำใส่ ต้องตักใส่เยอะแค่ไหนอะคะ
ประมาณที่ 3 ลิตร
ไหนขอดู หน่อย
ตักน้ำเข้าไป3 ลิตร
อ๋อตักใส่อีกได้ป่ะ
ตักใส่แค่นี้
ตักใส่แค่นี้ก่อนมีชิม สีแดงรสอะไร
เยี่ยม
เปรี้ยว
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ ออกมาเป็นสี
สีฟ้า
สีฟ้า
สีฟ้ามันเหมือนมันแข็งๆอ่ะดูน้ำเลยสิน่ะ
ค่ะ <laughs> ก็คือไอ้ตัวเนี้ยใช่ไหมคะ มันเป็นกัมมี่ใช่ไหม
ใช่
ทำเสร็จแล้วมันจะได้เป็นกัมมี่รสต่างๆใช่ไหมคะ มีรสอะไรบ้างลูก สตรอเบอรี่ สับปะรด แล้วก็อะไรอีกนะ mix fruit สีแดงเนี่ยจะเป็นสตรอเบอรี่แน่เลยใช่ไหมคะ สีฟ้าเป็น mix fruit นะคะทุกคน ส่วนสีเหลืองเนี่ยจะเป็นสับปะรด โอ้โห ทำไปกินไปนะครับ ตอนนี้
มีฟุตแปลกๆ
mix fruit แปลกๆ ละลายเสร็จ ก็จะมี เราก็จะต้องตัดนะคะ ที่เป็นซองใช่ไหม
เอ้ยมีฟุตสีฟ้า
เขาจะให้เป็น gummy มาในซองนะคะ แล้วก็ตัดแล้วก็เติมน้ำใช่ไหมองุ่น เติมน้ำเข้าไปเหมือนองุ่นทำนะคะ อยากให้ทุกคนดู
ทุกคนดูดิ
เนี่ยค่ะ พอเติมน้ำเข้าไปมันก็จะกลายเป็นกัมมี่ใช่ไหมคะ อุ้ยอุ้ย ให้องุ่นทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวองุ่นจะหยอดลงพิมพ์ใช่ไหม ต้องเติมน้ำเยอะๆป่ะคะองุ่น
ต้องเป็นน้ำกันเพราะว่าถุงอันนี้หนูตัดเยอะเกินไป
อ๋อ ตัดเยอะเกินไป เนี่ยค่ะทุกคน เนี่ย มันก็จะมีสตรอเบอรี่ สับปะรด พันธุ์นะคะ หรือจะผสมกันก็ได้นะคะ มันก็จะออกมาเป็น
ใช่ไงเขาให้ผม
พันธุ์แอปเปิ้ลเบอร์รี่ mix เนาะ เป็น gummy นะคะ โอ้โห ทำไปกินไปเมื่อไหร่จะเสร็จคะเนี่ย สีอีกสีสุดท้ายเป็นส
เหลืองี
เหลืองเป็นรสอะไรลูก
แล้วสับปะรด
เป็นสับปะรดนะคะ ก็เติมน้ำ โอเค เติมน้ำให้ท่วมเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เอาหมุนเติมไปน้ำไปก่อนดีแล้วค่อยคนทีเดียว มันจะได้ไม่ติดไอ้นี่ใช่ไหมคะละลาย อันนี้องุ่นเคยทำมากี่ครั้งแล้วคะแบบนี้
ก็หลายครั้งอยู่
หลายครั้งอยู่ แต่วันนี้อยากจะรีวิวใช่ไหม แล้วกัมมี่ที่ทำเนี่ยมันกินอร่อยไหมอะ
อร่อย
อร่อยอ่ะทีนี้ทุกคนคะ เสร็จขั้นตอนนี้แล้วทำเป็นขั้นตอนอะไรต่อคะ
ขั้นตอนไหนก็คือเอาไอ้นี่ลงพิมพ์
เราก็จะเอากัมมี่ที่เราละลายน้ำใช่ไหมคะ ลงพิมพ์พิมพ์อยู่ไหนอะลูก
ก็นี่
อ่ะพิมพ์เอาไว้ในถ้วยใหญ่สิลูก ทุกคนจะได้เห็นด้วย เอาไว้บนถ้วยใหญ่ อ่ะเนี่ยค่ะทุกคน องุ่นก็จะทยอยตัก กัมมี่ลงพิมพ์แล้ว อ๋อ ไหนคะ อ่ะแม่เอามาใกล้ๆ อ๋อ เป็นน้ำแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็เทลงพิมพ์
มันไม่ใช่น้ำมันเป็นก้อนอยู่ข้างในถุง
อ๋อเหรอ เอาคน องุ่นก็จะทำเป็นพิมพ์ หยอดลงพิมพ์
ไม่มีสีฟ้าติดมา
เหรอคะ เราต้องรีบหยอดป่ะคะ เดี๋ยวมันจะแข็งก่อนไหม
ไม่มันไม่ได้แข็งมันต้องเอาไปแช่ตู้เย็น
เหรอคะ อ๋อ เอาไปแช่ตู้เย็นอีกถึงจะกินได้ อ๋อ โอเค
แล้วตามด้วยสีแดง
ตามด้วยสีแดง อ๋อ เดี๋ยวเราให้องุ่นหยอดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตอนที่หยอดเสร็จดีกว่าเนาะ พอหยอดเสร็จแล้วจะเป็นหน้าตายังไงนะคะ อ๋อองุ่นผสมสีแล้วคะ อ๋อ ผสมสีแบบนี้ โอเค
นี่ มันเป็นก้อนอย่างนี้เลย
องุ่นยังเขาเรียกอะไรนะ ละลายยังไม่ มันยังละลายไม่ดีหรือเปล่าคะ
เยอะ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 
เยอะเกินไป ไม่เป็นไรเอาลงไปหมดเลย เดี๋ยวมันก็แข็ง ก็คือพอใส่พิมพ์เสร็จนะคะ ทุกคนก็เอาไปแช่ตู้เย็นใช่ไหมลูก เพื่อให้มันแข็งเป็นกัมมี่เหนียวเหนียวแข็งแข็งยืดยืดนะคะ เคี้ยว
ไม่ได้แข็งอะไรมากเลยแม่
ไม่ได้แข็งเลยอ่ะ โอเค แล้วเราต้องแช่ตู้เย็นนานเท่าไหร่อะลูก
10 นาที
10 นาที อ๋อ ไม่นานเนาะ โอเค อันนี้สีฟ้า
เป็นสีเขียว
แล้วพิมพ์มันเป็นรูปอะไรบ้างล่ะเนี่ย
เป็นรูปรถ
อ๋อ เป็นรูปรถ
มันไม่มีรูปปลาว่ายน้ำ
เหรอคะ
ดูดูดู
หยอดแล้วนะคะทุกคน อ่ะ โอเค เดี๋ยวให้องุ่นหยอดเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไป
เนี่ยทุกคนดูสีนี้สิ
ดูสีนี้สิ อ่ะ อยากให้ทุกคนดู หมดแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วใช่ไหม
ยัง
ยัง จะเอาไปแช่ตู้เย็นได้ยัง ยัง
โอ้ยมันต้องใส่ไอ้นี่ด้วย
อ๋อ แต่งหน้ามันด้วยเหรอคะ
ใช่เดี๋ยวทุกคนต้องดูการแต่งหน้าด้วย
อ๋อได้ได้
ดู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 
แซ่บหลาย อ่ะ แต่งห ได้แล้วทุกคนรอดูแต่งองุ่นแต่งหน้ารถอยู่
ดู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 
ดูสีฟ้าเยอะจังเลย
ก็สีฟ้าอันนี้น้อยจะต้องเป็นหลัง
โอเคแต่งนี้เราก็จะเอา
ขอเรียกไปล้างมือก่อน
ขออนุญาตไปล้างมือก่อนนะคะ นี้มาถึงขั้นตอนการตกแต่งแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีในซอง คืออะไรอะลูกในซอง
เป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้
เป็นลูกสีฟ้า
โอเคไอ้องุ่นเทให้เพื่อนๆดู อ๋อมันเหมือนเกล็ดไอ้อะไรนะลูก เกล็ดเพชรเลย
น้ำตาล
โอ้ <laughs> เอาต้องใส่หมดเลยเหรอคะ อ๋อใส่ให้หมดเลย
ใส่ให้อัน
เขาให้มาเยอะเลยเนาะ อันนี้ก็กินได้อร่อย
มันเป็นเหมือนแบบโคลา
พิสูจน์นะคะว่ากินได้จริง
เคี้ยวไม่ได้มันก็เล็กเกินไป
<laughs> เคี้ยวไม่ได้ ต่อมา
เคี้ยวได้แน่นอน
อันนี้คืออะไรอันนี้
มันจะเป็นเม็ดแข็งๆโดนน้ำอ่ะ
ค่ะ
สีผสมอาหาร
อันนี้ก็ทานได้เหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
โดน
อุ้ย
น้ำมันจะกลายเป็นขาว
อ๋อเหรอคะ
สีมันหลุด
โอเค
เย็บเย็บเย็บ
ตกแต่งนะคะเราจะเดี๋ยวเอาไปเข้าตู้เย็นใช่ไหม
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูห้องครัวด้วย
<laughs>
แต่ ตอนนี้นะคะเราก็ปรุงหน้าให้เขาเสร็จแล้ว
ไหนขอดูหน่อย อันนี้คือที่องุ่นตกแต่งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ โอ้โห ทุกคนเนี่ยมันก็จะเป็นกัมมี่แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นท็อปปิ้งสีชมพูสีฟ้า แล้วทำไงต่อคะองุ่น
ไปแช่ตู้เย็น
ไปแช่ตู้เย็นโอเค
ไปพาทุกคนไปดูห้องครัวโอเคค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในห้องครัวแล้วจะใส่ตู้เย็นนะคะ
ค่ะ เอาเข้าตู้เย็น <laughs> โอเคค่ะ นี่เอาเข้าตู้เย็นนะคะ แช่นานเท่าไหร่คะ
10 นาที
10 นาที ทุกคน ตอนนี้องุ่นเอาเข้าห้องเย็น เดี๋ยวเราค่อยมา 10 นาทีแล้วค่อยมาดูกันเนาะ โอเคค่ะ
ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะมันก็แข็งเต็มเรียบร้อยแล้ว
ไหนขอดูหน่อย โอ้โห
แต่จะ
ทุกคน เดี๋ยวองุ่นเป็นแบบนี้เหรอคะลูก
ลองชิม
อ๋อมันเป็นกัมมี่นะทุกคน หลังจากแช่เย็น 10 นาที เป็นไงคะ อร่อย เดี๋ยวให้องุ่นแกะตัวต่อไปให้ลองทานดูนะคะ สักชิ้นหนึ่งองุ่นแกะให้เพื่อนๆดูสักชิ้นหนึ่ง
เอาที่มันเสร็จกินให้หมดก่อน โอเค
พอแล้ว
อันที่เราจะแกะแรกคืออันนี้
อันนี้ โอ้ยแข็งเลยเนาะ กัมมี่แข็งเลยค่ะทุกคน รสชาติมันเป็นยังไงอะลูก
นี่ทุกคนนี่มันเป็นรถเห็นไหม
ไหนโชว์หน่อย เอายื่นมาโชว์หน่อย
เนี่ยมันเป็นรถ
มันเป็นรส โอเค มันไปมองภาพได้เป็นภาพรสนะคะ มา อืม เป็นไงคะ
อร่อย
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก โอเค แสดงว่าคลิปนี้องุ่นทำสำเร็จ
เล็
โอเค งั้นก่อนที่องุ่นจะทานหมดนะคะทุกคน ให้องุ่นลาเพื่อนๆก่อน ฝากอะไรถึงเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปองุ่นหน่อย
ขอให้คุณปู่หนูสุขภาพร่างกายแข็งแรงเร็วๆด้วยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมอวยพรให้ด้วย
<laughs> โอเคค่ะ ให้องุ่นลาเพื่อนๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย